แนะนำหนังน่าดูในวันฮาโลวีนค่ะ เรื่องแรกค่ะ Miss Peregrine Home for Peculiar Children หรือบ้านเพนกวินเด็กสุดมหัศจรรย์นะคะ เป็นภาพยนตร์แฟนตาซีนะคะ ผจญภัยที่สร้างจากหนังสือชื่อเดียวกันของ Ransom Riggs และกำกับโดยทิมเบอร์ตันนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเหมาะสำหรับเด็กโตนะคะ ผู้ที่ชอบเรื่องราวแนวเหนือจริง ผสมกับความลึกลับและความแปลกประหลาด เนื้อเรื่องเล่าถึงเจคอบค่ะ เด็กหนุ่มผู้ค้นพบความลับเกี่ยวกับครอบครัว เมื่อปู่ของเขาเสียชีวิต เขาพบเบาะแสที่จะนำไปสู่เกาะแห่งหนึ่ง ที่นั่นนะคะจะทำให้เขาพบกับบ้านพักของมิสเพเรกวินค่ะ ซึ่งดูแลเด็กๆนะคะ ที่มีความสามารถพิเศษที่เรียกว่าเด็กมหัศจรรย์ เช่น เด็กที่ลอยได้ เด็กที่มีพลังไฟ เด็กที่ล่องหนได้เป็นต้น นอกจากนี้นะคะมิสเพเรกวินนะคะยังมีพลังในการควบคุมเวลานะคะ ซึ่งช่วยปกป้องเด็กๆ ให้พ้นจากอันตรายและจากสิ่งมีชีวิตชั่วร้าย ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมีบรรยากาศลึกลับและน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ โดยผสมผสานทั้งความมหัศจรรย์และความอบอุ่นเกี่ยวกับการปกป้องและยอมรับในความแตกต่าง เป็นภาพยนตร์ที่เหมาะสำหรับฮาโลวีน เพราะให้ทั้งความสนุกและการผจญภัยที่มีบรรยากาศแบบแฟนตาซีค่ะ เรื่องที่ 2 ค่ะ Corpse Bride Corpse แปลว่าศพนะคะ Bride แปลว่าเจ้าสาว เจ้าสาวศพ ศพเจ้าสาวค่ะลองไปแปลกันดูนะคะ เป็นแอนิเมชัน stop motion ของผู้กำกับทิมเบอร์ตันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งเล่าเรื่องราวความรักแบบแฟนตาซีนะคะ ที่มีทั้งความน่ารักความลึกลับ เหมาะสำหรับบรรยากาศฮาโลวีนมากเลยค่ะ เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อวิกเตอร์ชายหนุ่มผู้ซุ่มซ่ามนะคะบังเอิญไปทำพิธีแต่งงานกับเอมิลี่เจ้าสาวศพเดินได้โดยไม่ได้ตั้งใจค่ะทำให้เขานะคะถูกพาไปยังโลกหลังความตาย เอมิลี่นะคะ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะคะ กลับมีความน่ารักอ่อนโยน และยังคงเฝ้ารอความรักอย่างแท้จริง การผจญภัยในโลกวิญญาณที่ทำให้วิกเตอร์ได้เรียนรู้คุณค่าของความรักและการเสียสละ Corpse Bride นะคะ มีทั้งบรรยากาศที่น่าขนลุกนิดๆนิดๆมีพร้อมดนตรีและสีสันที่สื่อความแฟนตาซี มีเนื้อหาที่ดีต่อจิตใจเด็กๆ ที่ทำให้เรื่องเนี่ยเป็นหนังแนะนำอีกเรื่องในช่วงฮาโลวีนเลยค่ะ ถ้าให้แนะนำหนังในวันฮาโลวีนสำหรับเด็กๆนะคะ พลาดเรื่องนี้ไปไม่ได้เลยค่ะ Casper ค่ะ เป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของ Casper ผีน้อยน่ารักและอ่อนโยนนะคะ ซึ่งต่างจากผีทั่วไปเลย ที่มักจะมีความน่ากลัว แต่ Casper เนี่ยอาศัยอยู่ในคฤหาสน์เก่าแก่นะคะ พร้อมกับลุงผีสามตัวที่ชอบหลอกหลอน แต่ Casper เนี่ยกลับมีนิสัยเป็นมิตรนะคะ และอยากมีเพื่อนที่เป็นมนุษย์ค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อแคท เด็กหญิงนะคะ ผู้ย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์นี้นะคะ พร้อมกับพ่อของเธอที่เป็นนักปราบผีแคทกับแคสเปอร์ค่อยๆสนิทกันนะคะ และกลายเป็นเพื่อนกันค่ะ แม้ว่าทั้งสองคนนะคะจะอยู่คนละโลก เรื่องนี้จึงถ่ายทอดความอบอุ่น และมิตรภาพที่ไม่มีข้อจำกัดทางร่างกายเลยนะคะ พร้อมทำให้เด็กๆนะคะเห็นมุมมองใหม่เกี่ยวกับผี ที่ไม่ได้หมายถึงสิ่งน่ากลัวเสมอไปแคสเปอร์เป็นหนังที่เหมาะสำหรับเด็กๆในวันฮาโลวีนมากนะคะ เพราะมีทั้งความสนุกน่ารัก และก็สอดแทรกความอบอุ่นในมิตรภาพค่ะ 3 เรื่อง 3 รสนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองเลือกมาสักเรื่องหนึ่งแล้วนั่งดูกับลูกๆ ได้ทั้งฝึกภาษาอังกฤษ ได้ประโยคภาษาอังกฤษเอาไปใช้ และยังได้ใช้เวลากับลูกด้วยค่ะ ถ้าชอบให้แม่ปรางทำคลิปแบบนี้นะคะ กดชอบข้างล่างคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ